สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำนิทานป๊อปอัพกันนะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมนะคะ กระดาษ100 ปอนด์นะคะ ประมาณ 3 แผ่นนะคะ 2 สีนะคะ 3 พวกกาวนะคะ 4 กรรไกร 5 ก็คืออุปกรณ์การ อะไรนะ ไม้บรรทัด และก็ดินสอปากกานะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ก็คือนิทานหนึ่งเรื่องที่นักเรียนจะต้องเตรียมมานะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ กระดาษ100 ปอนด์เรามาพับครึ่งหนึ่งนะคะ พับครึ่ง นะคะ พับครึ่ง ขั้นตอนต่อมานะคะ ใช้กรรไกรตัด ตรงรอยพับนะคะ ถ้านักเรียนต้องการตัวละคร2ตัว นักเรียนก็ตัด2ครั้งนะคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พับ ครั้งที่1ครั้งที่2พอได้แล้วนะคะ นักเรียนก็คลี่ออกมา แล้วก็ ดันนะคะ ลมแรง ดันนะคะ ดันเข้าไป แล้วเราก็จะได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเราได้แผ่นนี้แล้วนะคะ ก็เขียน ตัวเนื้อเรื่องนิทานลงไป อย่างเช่น หนูน้อยหมวกแดง นักเรียนก็เขียนเนื้อเรื่องไปนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะคะ นักเรียนก็วาดรูป ตัวละครอย่างเช่น หนูน้อยหมวกแดงติดลงไป นะคะ แล้วก็วาดฉากนะคะ นะคะ เขียนเนื้อเรื่องลงไปนะคะแล้ววาดตัวละครลงไปเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงแล้วก็สุนัขจิ้งจอก ส่วนข้างหลังก็วาดฉากตามเนื้อเรื่องต่างๆนะคะเสร็จแล้วใบที่3นะคะ นักเรียนก็พับครึ่งหนึ่ง นะคะ พับครึ่ง นักเรียนก็ร่างเป็นปกนะคะใบนี้จะเป็นปกนะคะ นักเรียนก็เขียนร่างอย่างเช่น เป็นหนูน้อยหมวกแดง หรือ สุนัขจิ้งจอกกับ สุนัขนักเรียนก็เขียนร่างลงไปนะคะอย่างเช่นสุนัขจิ้งจอกนักเรียนก็เขียน นะคะ เนี่ยเขียนลงไปเลยนะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เนี่ยอย่างนี้นะคะ พอได้เสร็จแล้วนักเรียนก็มาประกบ กับ นิทานที่เราเตรียมไว้นะคะ ประกบลงไปนะคะเราก็จะได้ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นนิทานหน้าเดียวป๊อปอัพนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ อันนี้หมากับเงา อันนี้หนูน้อยหมวกแดงนะคะ อันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ พ่อค้าเกลือ กับ ลานะคะ
ไหนอะ ตอนนั้นใช่ไหม
พ่อค้าเกลือค่ะ นี้เด็กเลี้ยงแกะนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับนิทาน เหมือนนิทานหน้าเดียวแต่เป็นป๊อปอัพ ค่ะ ส่วนนิทานการทำนิทานป๊อปอัพก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ